เมื่อวานเนี่ยก็ทางกทมนะครับกำลังเร่งรื้อสะพานอย่างเต็มที่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าขอใช้เวลาสัก3 วัน แต่ว่า
ค่ะ
ทางวิศวกรรมสถานแห่งชาตินะครับ บอกว่า เร่งแล้วอาจจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนก็ขอเป็นช่วง 7 วัน แล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปนะครับ แล้วก็ มีเมื่อวานมีอาจารย์ชัชชาติใช่ไหมใบบัวว่า
ใช่ค่ะ
มาให้ข้อมูลใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องสะพาน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบก็สันนิษฐานว่าเกิดจากตัวโครงสร้างสะพานนะคะพังลงมาขณะดึงลวดอัดแรงค่ะทำให้เสียสมดุลแล้วก็ล้มพับทับโครงสร้างสะพานบริเวณที่บริเวณเสาที่ 83 แล้วก็ 84 ค่ะเสียหายใน 1 ช่วงสะพานนะคะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เข่งมีประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าผู้ว่าเนี่ยสั่งเปลี่ยนแบบหรือไม่
อืม
ผู้ว่านะคะเขาก็บอกว่ากทม.ไม่ได้เป็นคนสั่งให้เปลี่ยน